กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่งจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทางเพจใหม่สาวดัมซิ่งทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านค่ะทำรถนะคะ อู้เอาอย่างนี้เลยเหรอคะท่าน เอาไปพ่นผนังเฮือนเนี่ยบ่ฮึเขาไม่รู้ว่าเรียกสีอะไรนะ แต่ว่าเราซื้อมาจากร้านเหล็กเลยอ๋อ สีรองพื้นกันสนิม สีรองพื้นกันสนิม สร้างบ่คุ้มหัวมื้อนี้เอ่อพ่นสีอันนี้แล้วก็จะใส่ ใส่อีกพับหนึ่งนะคะ อีกล็อกหนึ่งพ่นสีตัวนี้ให้เสร็จก่อน รอยแห้งก็ค่อยใส่สลัก ใส่ท่อนที่สองต่อ ก็ไคแน่อยู่เลยล่ะ นึกว่าสิขี้ลายเว้ย ถ้าไม่เจาะรูนี่ขี้ลายแน่นอนนะคะ ขี้ลายแห้งนำ <laughs> เจาะรูไปก็เออ ไปตาบึงอยู่แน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 ่อืยอุ้ยมันเป็นห้อยลายอันนี้เนาะเสียดาย ใส่เลยบ่ เงาตาแตกเลยนะคะ เหลี่ยมมากๆเลย เลี่ยมมากเลย กระบินโครเมียมนะคะ ใครที่ถามมาเนาะ ร้านยูสะแก้วกระบินโครเมียม ไปค้นหาน้ำเฟซด้วยค่ะ บอกสำนันละเขาไม่ได้จ้างข่อยเขาไม่ได้เห็นข่อยฟรีน้ำข่อยเสียเงินเฮ็ดด้วยกัน สำหรับคนอยากฮู้ก็บอกเลยอะร้านนี้อยู่กระบินเด้อพี่น้อง กระบินโครเมียม นั่นบอกบอกบอกหลายเทื่ออะไรได้นี่ อันนี้ก็บ่ได้ ก็ที่ให้เสียส้มโอสั่งก็ไม่ได้นะคะ ชุดอันนี้ มื้อนี้ผู้สาวเขาว่าเขาสิเขามาหาอยู่บ้านติ
ผู้ใด
ผู้สาว
แม่ห้างแม่ใหม่
มีสองสองสองสาวไม่ห่าง
แม่ใหม่ แม่ใหม่สวยแน่
วันนี้เจ๊กิ๊บกับเจ๊จ๋าว่าจะเข้ามาถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านนะคะ จะมาจะไปถ่ายใส่เนาะกับบ่กล้าไปหม่องอื่น จักบาทก่อเฮีย
พันเจ็ดร้อยยี่สิบ
พันเจ็ดคู่หนึ่งนะคะ
ซื้อใหม่สามพันห้า
ซื้อใหม่สามพันห้า
เด็กของปลอมผม
อันนี้ถ้าถอดของมันเอาไปชุบพันเจ็ด
เอาออกจะไหนเด็ก
ก็เสียแต่ค่าส่งไป
พันสองพันนะ
อืมก็ตีไปสองพันแหละก็ของเก่าเนาะ ค่าส่ง แต่หูมัน
โอ้ได้จังไงวะ
เปิดเบิดเลยเดล่ะ
ก็แล้วกระติกน้ำต้องมีเหรอ
บอบอบ่ได้เอาลงดอก
อืม
เอาละเด้อพี่น้อง ถอดได้ใส่บ่ได้บัดนี้ ลืมข้าวซะแล้ว
ท่าน ท่านถอดตัวไหนเหรอ
มันก็สิบ่แตกบ่ทัน ได้ละเด้นั่นเด้ เจ๊มื้อนั้นเฮาถอดชุดนั้นข้างเทิงก็ออกนำตัวก็สมันสิยานเข้าได้จั่งใด
ตัวนี้ไม่ได้เอาออกนะ
แม่นบ่
อืม
มันถอดมายากติมื้อนั้น
ก็นั่นแหละ
เขาก็ยังถอดเขาถอดคนละข้างมื้อนั้นน่ะ
เบ้ย จริงครับ
ไปเบิ่งคลิปบ่หลักฐานมีเด้อ อีหลีหลักฐานมี หลักฐานมีเด้ออยู่บุ แก้วเอ้ยแก้ว ไปกับอ้ายบ่ เหล็กนี่แล้วยังสิได้เก็บวะ หาเฮียเหล็กนี่แล้วยังนี่แหม ข้างล่างแหม สิได้เก็บแหม ดูช่างใจเย็นมากเลยค่ะ ว่าได้เป็นแต่เสื่อมตัวนี้พ่นสีก็เป็นตัวนี้ สร้างให้คันนี้แล้วเปิดรับต่อกระบะเลยอยู่บ้านเด้อบ่ต้องไปให้งานดอกกรุงเทพนะ รับต่อกระบะเลย หาหมูตั้งทีมงานเลยวันนี้ รับ ต่อกระบะ <laughs> อีอีหยังกัน <laughs> เขียนว่าหยัง โอ้บักเอ็มนี่ มันคือเฮ็ดดีแต่เขาจ้างค่าค่าแรงมันห้าร้อยด้วยน่ะ มันคือเกรดดีแท้ถ้าเราเศร้าเกรดอยู่ รถไถก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ฝีมือ อัน บ้านๆเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ อันแรกอันแรก ผิดเป็นครู <laughs> ห่วย ก็งามอยู่เด้เห็นแต่ว่าเนาะ อาจจะขี้ร้ายกันสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเรามันก็งามอยู่ <laughs> โอ้ยฝีมือบ้านๆมาคำว่าแม่นมือช่างมืออาชีพเนาะค่ะเฮ็ดแต่ใช้เองเนาะ ก็ติชมกันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่นะคะ <laughs> เจอกันใหม่หลายเที่ยแล้วไปก่อนเด้อค่ะ